สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวห้องขายนะคะ อยู่อาคารดีค่ะ ชั้นหก เป็นห้องสูตรขนาด ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตรนะคะ อันนี้เป็นห้องใกล้ลิฟต์ค่ะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะคะ จัดโปรโมชั่นเดือนเก้าค่ะ ในราคาที่เบามาก สนใจติดต่อได้ที่คุณ Ann ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า เก้า นะคะ ไอ ดี Line Smart Condo สอง ค่ะ ห้องนี้นะคะ จะมีตรงนี้นะคะ ที่เป็นแอร์ เอ่อ ตรงนี้ค่ะ แอร์ชำรุดนะคะ แต่สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ ด้านนอกมีหนึ่งตัวนะคะ ขายราคาเบาๆค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่เอาไปปรับปรุงเอง แล้วก็แต่งเติมใหม่ได้นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ห้องนี้ใกล้ลิฟต์ดีนะคะ สะดวกสบาย มีเครื่องซักผ้าแถมไปด้วยนะคะ เครื่องซักผ้านะคะ ขอโทษค่ะ ตัวใหญ่เลยล่ะ แล้วก็มีไมโครเวฟด้วย สนใจนัดดูห้องได้นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ